ภิกขุทั้งหลายถ้าไม่มีราคะไม่มีนันทิไม่มีตัณหาในอาหารคือคำข้าวก็ดีในอาหารคือผัสสะก็ดีในอาหาร,ค,าหารคือมโนสัญเจตนาก็ดีในอาหารคือวิญญาณก็ดีแล้วไซวิญญาณ ก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในสิ่งนั้นนั้นวิญญาณตั้งอยู่ไม่ได้เจริญงอกงามอยู่ไม่ได้ในที่ใดการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีในที่นั้นการก้าวลงแห่งนามรูปไม่มีในที่ใด ความเจริญแห่งส <Pop> ังขารทั้งหลายย่อมไม่มีในที่นั้นความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายไม่มีในที่ใดการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นการบังเกิดในพบใหม่ต่อไปไม่มีในที่ใดชาติ ชราและมรณะต่อไปย่อมไม่มีในที่นั้นชาชรามรณะต่อไปไม่มีในที่ใดภิกุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่ไม่โศกไม่มีทุลีไม่มีความคับแก้นดังนี้ภิกุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจภิกขุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกขุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสะภิกขุทั้งหลาย ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกุท sure> ั้งหลายกรรมที่ทำให้ส네ัตว์เสวยเวทนาในนรกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลก มีอยู่กรรมที่ทําสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่พิกขุทั้งหลายวิบากแขแหงกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกขุทั้งหลายเรากล่าววิบากแขแหงกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สมอย่างคือวิบากในทิฏฐธรรมหรือว่าวิบากในอุปป,ปัชชะหรือว่าวิบากใน อปรปรยายะภิพิกุทั้งหลายความดับแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะอริมัคมีองค์แดนี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัรมตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ควรจะเรียกว่าภิกขุผู้ฉลาดในอายตนะด้วยเหตุเท่าไรอาน,นุนอายตนะภายใน และอายตนะภายนอกนี้มีอย่างละหกคือจักขุและรูปโสตะและเสียงคานะและกลิ่นชิวหาและรสกายและโภตพภะมะโนและธรรมอานนท์เหล่านี้แลอายตนะภายใน และอายตนะภายนอกอย่างละหกและด้วยเหตุที่พิกุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จึงควรเรียกได้ว่าพิกุผู้ฉลาดในอายตนะพิกุทั้งหลายก็ข้อที่เรากล่าวแล้วดังนี้ว่าพึงทราบอายตนะภายในหกนั้นเรากล่าวหมายถึงอะไรเล่าพิกุทั้งหลาย ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงอายตนะคือจักขุอายตนะคือโสตอายตนะคือขานะอายตนะคือชิวหาอายตนะคือกายะอายตนะคือมโนข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบอายตนะภายในหกนั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้วภิกุทั้งหลายก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบอายตนะภายนอกหกนั้นเรากล่าวหมายถึงอะไรเล่าพิกุทั้งหลายข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงอายตนะคือรูปอายตนะคือเสียงอายตนะคือกลิ่นอายตนะคือรสอายตนะคือโปฐัพะ อายตนะคือธรรมข้อที่เราเกล่าวดังนี้ว่าพึงทราบอายตนะภายนอกหกนั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว